สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ผมคาดการเอาไว้ว่า หลังมหกรรมซีเกมในเขมรจบลง ที่ดูเหมือนว่าฮุนเซน จะไม่ให้ความสนใจเท่าไหร่ มากไปกว่าการมุ่งมั่นที่จะเคลมเอาวัฒนธรรมของไทยไปทุกอย่าง อย่างมีนัยสำคัญ ที่เชื่อมโยงไปกับสปป.ลาว ที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะไร เพราะมีการวางแผนกันมาก่อนแล้ว เมื่อซีเกมที่เขมรจบลง เราอาจจะได้เห็นภาพของสองประเทศนี้ จะลาออกจากการเป็นสมาชิกของกลุ่มประเทศในอาเซียน โดยไม่ต้องรอให้ถูกขับออก และภายในปีนี้ทั้งสองประเทศก็พร้อมจะรวมตัวกัน ยกประเทศให้อยู่ภายใต้อิทธิพลของจีนทั้งหมดอย่างเปิดเผย การออกมาแสดงความมั่นใจของนักวิชาการลาวที่ยังคงพูดย้ำในความเชื่อของตนเองอย่างสูงว่า แผ่นดินสยามจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนอย่างแน่นอน หากประเทศสยามถูกรายล้อมอยู่ท่ามกลางประเทศที่ ขึ้นเป็นมณฑลของจีน โดยมีองค์ประกอบพร้อมศัพท์ดังนี้ 1. การเมืองภายในประเทศไทยที่มีเป้าหมายยกแผ่นดินไทยให้จีน 2. เจ้าสัวจีนและผู้นำพรรคการเมืองไทย ที่เอนเอียงไปทางจีนที่มีอิทธิพลเหนือรัฐบาลไทย 3. การสร้างภาพและมีขบวนการที่มีความพยายามล้มล้างสถาบันของไทย และแผนการที่ให้เกิดการจลาจลขึ้นในแผ่นดินไทย ให้คนไทยเข่นฆ่ากันเอง 4. สถาบันตุลาการของไทยที่เป็นสถาบันสำคัญที่คอยปกป้องแผ่นดินไทย และข้าราชการระดับสูงของไทยปัจจุบันสามารถซื้อด้วยเงินได้ 5. ปัญหายาเสพติด ทุนจีนสีเทา ตำรวจรับส่วย ที่คอยมอมเมาเยาวชนเพื่อให้ทำลายสถาบันครอบครัวที่เข้มแข็งที่สุดของแผ่นดินสยามให้อ่อนแอลงและง่ายต่อการเข้าไปปกครองของจีน ประเทศไทยต้องเจอทั้งศึกนอกศึกใน และการที่จะทำให้แผ่นดินสยามล่มสลายลงได้นั้น ต้องให้เรียนรู้และดูให้ลึกไปถึงประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้น ในยุคสมัยที่กรุงอโยธยาที่เคยทำให้เมืองแตกถึง2 ครั้ง ก็ล้วนเกิดขึ้นจากข้าศึก รู้ถึงจุดแข็งจุดอ่อนของคนไทย และทำการบ้านมาเป็นอย่างดี หากคิดจะทำให้สยามประเทศล่มสลายลงได้ และวันนี้จีนก็เริ่มคลำเป้าถูก เขาถึงสามารถพูดกับผู้นำลาวกับเขมรได้ว่า อีกไม่นานสยามประเทศกรุงจะแตกลง นั่นจึงทำให้เรานั้นได้เห็นภาพของผู้นำเขมรกับลาว กระด้างกระเดื่องกับแผ่นดินไทยของเรา อย่างไม่เกรงกลัว อย่างไรก็ดี ผมวิเคราะห์เอาไว้ว่า อีกไม่นานสงครามยูเครนกับรัสเซียจะเริ่มขยายความขัดแย้งของสงครามออกไปทั่วโลก และเชื่อมั่นว่ารัสเซียกำลังจะเพลี่ยงพล้ำและกำลังจะพ่ายแพ้สงครามต่อยูเครนที่มีสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรคอยหนุนหลังอยู่ และเชื่อมั่นว่าอีกไม่นานจีนจะถูกบีบเข้าสู่สงครามแบบเต็มตัว เพราะหากเกิดรัสเซียแพ้สงครามต่อยูเครน มันจะทำให้อำนาจของรัสเซียกับจีนต่อโลกตะวันตกและสหรัฐอเมริกาหายไปด้วย โลกสองขั้วก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นมาได้อีก และเมื่อจีนเข้าสู่สงครามเต็มตัวกับสหรัฐอเมริกากับชาติพันธมิตรเมื่อไหร่ ตอนนั้นถ้าผมเป็นผู้นำประเทศ จะถือโอกาสล้างบางคนทรยศในแผ่นดินสยาม กับสองประเทศที่คอยเป็นหนามทิ่มแทงใจคนไทยในประเทศสยามมาโดยตลอด ให้สิ้นซากลง และถือโอกาสยึดเอาสองประเทศนี้เข้าผนวก เป็นเมืองขึ้นของแผ่นดินสยามอีกครั้ง และช่วยปลดแอกคนลาวให้เป็นอิสระ ส่วนเขมรก็ให้เป็นแค่แรงงานทาสไปตลอดชีวิต ไม่เกิน 3 ปี พวกเราคงได้เห็นสงครามโลกเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ไม่ว่าผลการเมืองจะออกมาแบบไหน ในทุกภาคส่วนและแนวคิดของคนพวกนี้ล้วนพุ่งเป้าและมีความพยายามที่จะทำให้จีนเข้ามามีอิทธิพลเหนือประเทศไทยในทุกอย่างเหมือนกัน นี่ยังไม่นับรวมกลุ่มเจ้าสัวจีนที่มีอิทธิพลทางเศรษฐกิจของไทย และเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดและเป็นนายทุนใหญ่ของหลายพรรคการเมืองที่สำคัญของไทยด้วย เราไม่อยากเห็นการรัฐประหารของทหารในระบอบประชาธิปไตย แต่รัฐประหารมักจะเกิดขึ้นทุกครั้งเมื่ออำนาจไปอยู่กับพรรคการเมืองที่มีนโยบายผูกขาดอำนาจให้เจ้าสัวจีนและครอบครัวเพื่อนพ้องของตนเอง และมีแนวคิดล้มล้างสถาบันอย่างมีนัยยะตลอดมา และคิดผูกขาดการปกครองประเทศไปเป็นของครอบครัวตนเอง เหมือนอย่างเช่นฮุนเซนและผู้นำสปป.ลาวในปัจจุบันที่ขึ้นผูกขาดกับการปกครองประเทศอย่างเบ็ดเสร็จ และในที่สุดสองประเทศนี้ก็ตกเป็นเมืองขึ้นของจีนแบบถาวรแล้วในปัจจุบัน จากอำนาจของสองผู้นำที่ประชาชนทั้งสองประเทศนี้ไม่สามารถทำอะไรได้เลย แผนยุทธศาสตร์จีนล้อมประเทศไทย ปัจจุบันในสภาการเมืองการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ลาว ได้ลงมติเป็นเอกฉันท์และได้มีการออกแถลงการณ์อย่างชัดเจนว่าสปป.ลาวจะร่วมมือกับจีนทุกอย่างเหมือนกับประเทศเขมรและจะยินยอมมอบพื้นที่ทั้งหมดในประเทศให้กับจีนเป็นผู้มาลงทุนทั้งหมดและต้องการเห็นประเทศเต็มไปด้วยนักลงทุนจีนจำนวนมากเพื่อช่วยกันสร้างประเทศขึ้นมาใหม่และเป็นแนวคิดความคิดเห็นที่ตรงกันระหว่างสปป.ลาวกับเขมร ช่อง YouTube ไทยที่มีชื่อว่าไทยลาวที่เป็นคนไทยแต่ทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงให้กับพรรคคอมมิวนิสต์ลาวมาตลอด ให้ความเห็นว่าการสั่งปิดตลาดสีหอมในเมืองเวียงจันทร์ของลาวนั้น อาจจะทำให้เพื่อเตรียมความพร้อมรับการประชุมของกลุ่มประเทศเอเปก แต่ในความเป็นจริงแล้ว 21 เขตเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศเอเปกมีอยู่ 3 ประเทศในอาเซียนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเอเปกนั่นก็คือลาว เขมร และเมียนมา และการประชุมเอเปกในปีนี้ จะเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา และผมก็คาดว่าผู้นำลาวอาจได้ข้อมูลจากจีนว่า ลาวกับเขมร ก็ถือเป็นหนึ่งในมณฑลจีนภายใต้ทฤษฎีคือจีนเดียว เหมือนฮ่องกงและไต้หวัน ที่เป็นหนึ่งในสมาชิกเอเปกอยู่ในขณะนี้และในอนาคตสองมณฑลจีนอาจจะถูกพิจารณาให้เข้าร่วมกลุ่มประเทศเอเปกได้เพื่อยกฐานะให้เป็นเมืองเศรษฐกิจของจีนการสั่งปิดตลาดสีหอมในเวียงจันทร์นอกจากจะทำให้ประชาชนคนลาวนั้นได้รับความเดือดร้อนแล้ว คนที่เสียผลประโยชน์ไปเต็มๆก็คือกลุ่มผู้มีอิทธิพลทางการค้าที่เป็นชาวเวียดนามที่ผูกขาดเศรษฐกิจของลาวมาอย่างยาวนานสถานการณ์นี้จึงชี้เห็นว่าเราเข้าใจผิดคิดว่าเวียดนามมีอำนาจในสปป.ลาวมาตลอดแต่ในความเป็นจริงนั้น ที่ผ่านมารัฐบาลเวียดนามไม่ได้มีความสนใจที่จะคิดว่าจะไปลงทุนในสปป.ลาวเลยเวียดนามสนใจแต่ทรัพยากรป่าไม้ แร่โลหะและทองคำของลาวเท่านั้น ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อความจากคุณเดชานฤนาถหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับแผนยุทธศาสตร์ล้อมประเทศไทยและที่ตั้งฐานทหารในอาเซียนของจีน ประเทศไทยจะรอดจากมหาอำนาจจีนหรือไม่ คนไทยหลายคนอาจไม่เคยรู้ว่าการลงนามป้องกันการขยายอิทธิพลของจีนและการลงนามประนามรัสเซียที่เกี่ยวข้องกับสงครามในยูเครนของอดีตผู้นำรัฐบาลไทยวงเล็บหลังประกาศยุบสภาแล้วได้สร้างความขุ่นเคืองให้กับคนไทย ช่องข่าวทีวีไทยบางช่องและพรรคการเมืองกลุ่มหนึ่งได้ยกเอาประเด็นนี้มาโจมตีอดีตผู้นำรัฐบาลไทยว่าทำให้ความสัมพันธ์ไทยกับจีนร้าวฉานเพิ่มมากขึ้น เป็นรัฐบาลขี้ข้าสหรัฐอเมริกาและเป็นประเทศตะวันตกแต่ไม่อยากพูดถึงความประพฤติที่เลวระยำของเยาวชนไทยกลุ่มหนึ่งที่ถูกฝังหัวให้เกลียดชังสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยการไปพ่นสเปรย์กล่าวคำจาบจ้วงต่อสถาบันบนกำแพงวัดพระแก้วมรกต โดยอ้างว่าเป็นสิทธิเสรีภาพทางการแสดงออกทางความคิดในระบอบประชาธิปไตยเป็นการชี้เห็นถึงพฤติกรรมที่อันตรายอย่างยิ่งต่อแนวคิดการล้มล้างระบอบพระมหากษัตริย์ของไทยที่ถูกปลูกฝังมาจากความเชื่อของพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งที่ก่อตั้งขึ้นจากแนวคิดสุดโต่งของคณะราษฎรที่มาจากความถูกปลูกฝังให้เกลียดชังสถาบันพระมหากษัตริย์และต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศให้เปลี่ยนมาเป็นระบอบอะไรก็ได้ที่ต้องไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย วัดพระแก้วมรกตคือสัญลักษณ์และวัฒนธรรมของคนไทยทั้งชาติ แต่มีเยาวชนไทยนับหมื่นคนส่งเสียงเชียร์ให้เยาวชนคนหนึ่งนำสีสเปรย์ไปพ่นใส่กำแพงวัดพระแก้วและตั้งใจพ่นคำจาบจ้วงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยนี่คือผลไม้พิษทางการเมืองของกลุ่มคณะราษฎรที่ถ่ายทอดสู่พรรคการเมืองในยุคของคนรุ่นใหม่เนื้อแท้ที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือการคิดล้มล้างระบอบพระมหากษัตริย์ไทยและคนที่ได้ผลประโยชน์เต็มๆก็คือมหาอำนาจจีนจะเห็นได้ชัดเจนว่า ผู้นำพรรคการเมืองบางพรรค ที่สนับสนุนคณะราษฎรล้วนเกิดขึ้นมาจากคนไทยเชื้อสายจีนที่มีแนวคิดสุดโต่งคณะราษฎรในอดีตคือคนไทยที่ต้องการเปลี่ยนแปลงระบอบกษัตริย์ ให้เปลี่ยนแปลงมาเป็นระบอบมาร์กเลนินแต่ทำการปฏิวัติไม่สำเร็จ ปัจจุบันคณะราษฎรกลับเต็มไปด้วยลูกหลานคนจีนที่ได้รับสัญชาติและเชื้อชาติไทยที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นหนึ่งในมณฑลของจีนและได้มีแนวความคิดตรงกับพรรคการเมืองการเมืองหนึ่ง แม้จะออกมาพูดว่าจะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์แต่มีพฤติกรรมที่สนับสนุนผู้นำจีนและเชื่อมั่นว่าหากได้ขึ้นมาเป็นผู้นำรัฐบาลคงยกเลิกแผนการลงนาม ป้องกันการขยายอิทธิพลของจีนจากผู้นำคนเดิมที่เคยได้ลงนามเอาไว้นอกจากนี้ประเทศไทยยังต้องเผชิญกับกลุ่มคนจำพวกหนึ่งที่มีอิทธิพลในทางสื่อและคอยเสี้ยมคนในชาติให้เกลียดชังสหรัฐอเมริกาและยุโรปที่กำลังมีปัญหากับจีนอยู่ในขณะนี้แต่กลุ่มคนพวกนี้ กลับชิงชังต่อพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตยและมีความสุขและต้องการเห็นประเทศไทยอยู่ภายใต้เผด็จการทหารและต้องการให้ประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลจีนเช่นกันข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ